Come, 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 come.
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อ Arthit Kleebrung นะครับ เป็นครูสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับ ในส่วนของคอร์สนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วนะครับ ครูก็มีความคาดหวังว่า พวกเราจะสามารถบอกความหมายของการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะครับ รวมถึงสามารถที่จะจำแนกรูปแบบของการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับเมื่อพูดถึงการโปรแกรมแล้ว บางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ในหลาย ๆ งานนะครับ อย่างเช่น บางคนมีการโปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับ บางคนมีโปรแกรมการทำงาน บางคนมีโปรแกรมการเดินทางนะครับ บางคนนึกถึงแอปพลิเคชันเลย หรือบางคนนึกถึงการโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลย ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยความหมายของการโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไร การโปรแกรมคืออะไรนะครับ ความหมายของการโปรแกรมนะครับเป็นการวางแผนนะครับ แล้วก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ตามกระบวนการขั้นตอนวิธีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทำงานตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือความหมายของการโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เอาละครับ เราจะลองคิดกันดูนะครับว่าการโปรแกรมในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้างตัวอย่างนะครับ ช่วยครูคิดนะครับ สมมุติครูต้องการที่จะชงกาแฟตอนเช้าเนี่ยดื่มนะครับครูทำอะไรบ้าง เริ่มต้นครูอาจจะต้องทำการต้มน้ำก่อนนะครับครูต้มน้ำก่อน ครูก็รอดูว่าน้ำครูจะเดือดหรือยังนะครับ ถ้าครูน้ำครูยังไม่เดือด ครูก็ต้มต่อไปนะครับ ต้มต่อไปจนกว่าน้ำครูจะเดือดนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับครูก็ทำการฉีกซองกาแฟนะครับ เทกาแฟลงไปในแก้วกาแฟนะครับ แล้วก็ชงกับน้ำร้อนนะครับ ก็จะได้กาแฟมาดื่มนะครับ ลักษณะของการโปรแกรมการวางแผนการทำงานเป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้ เราเรียกว่าการโปรแกรมเชิงโครงสร้างนะครับ แต่จะมีลักษณะของการโปรแกรมอีกแบบหนึ่งครับที่มองที่วัตถุองค์ประกอบและความเชื่อมโยงของแต่ละองค์ประกอบนะครับ อย่างเช่นโจทย์เมื่อกี้นี้นะครับครูมีกาแฟถูกไหมครับ แล้วครูมีแก้วกาแฟนะครับ แล้วครูก็มีน้ำร้อนนะครับครูทำอะไรกับกาแฟครับ กาแฟเนี่ยครูเติมลงไปในแก้วนะครับครูเติมลงไปในแก้ว เสร็จแล้วนะครับครูก็เติมน้ำร้อนนะครับลงไปในแก้วกาแฟ แล้วก็ชงนะครับชงให้ได้กาแฟออกมา ลักษณะของการโปรแกรมที่มองที่องค์ประกอบนะครับ แล้วก็ความเชื่อมโยงระหว่างองค์ประกอบแบบนี้ เราเรียกว่าการโปรแกรมเชิงวัตถุ นะครับ ลักษณะของการโปรแกรมก็เลยมี สอง อย่างนะครับ คือการโปรแกรมเชิงโครงสร้าง แล้วก็การโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของความหมายของการโปรแกรมนะครับ ก็คือการวางแผน แล้วก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามกระบวนการขั้นตอนวิธีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาหรือทำงานตามวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราตั้งไว้นะครับ ประกอบด้วย สอง รูปแบบถูกไหมครับ ก็คือการโปรแกรมเชิงโครงสร้าง แล้วก็การโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ เดี๋ยวในคอร์สต่อไปนะครับ ใน unit ต่อไปเราจะลงรายละเอียดว่าการโปรแกรมเชิงวัตถุนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราติดตามนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปในคอร์สต่อไปด้วยครับสำหรับในคอร์สนี้ก็สวัสดีครับ ติดตามกันในคอร์สต่อไปครับ สวัสดีครับ
Come, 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 come,
Come, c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 ome.